สวัสดีครับผม ช่วงนี้ผมแบบว่าไม่ค่อยรีวิวรหัส นานแล้วนะครับ มาดูกันซิว่าจะมีอะไรใหม่ๆ อยู่ใน ID นี้เปล่า มาดูกันนะครับ ตัวละครก็ นี่นะ
Parkour.
Balance, the key to true strength, is what I've been looking for within this storm.
ตามนี้แหละ
Have you ever wondered?
Hunting bounties, salvaging souls.
If they think I'm a monster.
Agora o bicho vai pegar.
Join the battle.
Đêm nay chúng ta có thuộc về nhau không nhỉ?
เนี่ย
Don't trust miracles. Trust me. Need me to kick something?
ตัวละครก็
Time to slice and dice.
ตามนี้แหละ ตามนี้เลยตัวละคร สัตว์เลี้ยงก็จะมีตามนี้ นานมากพอจนจำไม่ได้ ทีนี้ไปดูชุดกันนะครับ โห ชุดมีชุดพี่หลามด้วย กับไอหัวนี่ที่ผมเปิดได้นะครับ แล้วก็ กระเป๋านี่ ในกระเป๋านี่มา กระเป๋านี่มีตั้ง26 skin นี่กล่องศพนะครับ กระเป๋านี่ไหน ลม นี่นะ แอร์บอร์ด33 skin นี่เยอะอยู่นะ เพลงมีทั้งหมด19นะครับ เอาอันนี้ตั้ง73อันนี้ตั้ง73วันเดือนกว่าๆนี่ท่าเต้นตามนี้นี่ ทั้งหมด14ท่าไม่นับ2ท่านั้นเพราะว่ามันไม่ถาวร นะครับ ถ้านั้น2ท่านั้นจะไม่นับรวม Skin skill อันนี้ที่ GM จะมาแจกอันนี้นะครับ อันนี้แหละนะครับ โปรไฟล์ก็ได้อันนี้มาไครอส แล้วก็พาหนะเหรอ นี่โอ้โห อันนี้พวกนี้ดองไว้เพราะว่า GM ครั้งนั้นเอาตู้ EVO ออกไปนานแล้ว การ์ดอันนี้ดองไว้ตั้ง4ใบ โอ้อันนี้ก็ดองไว้3ใบกับ เนี่ย ดองไว้เยอะเลย อันนี้ก็ดองไว้เหมือนกัน โทเค็น ฮีโรอิก ก็ไม่ได้เลย ส่วนมากก็จะเป็นของที่ดองไว้นะครับ ตัวละคร ก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยเล่นแต่ตัวผู้ชายนะครับ skin ปืน เดี๋ยวนี้ GM ปรับระบบใหม่นะครับ M4 ที่ผมใช้อยู่ประจำนี้ก็เป็น M4 ตัวนี้นะครับ stat มัน damage 1แม่นยำ2แต่เอา stat ตัวนี้มาใส่นะครับ ลั่น1ระยะ1นะครับ AK ก็เหมือนเดิม AK ก็ตามเคยเลย AK ก็ตามเคยนะครับ MC ก็ตามเคย อันนี้สกามีอยู่3ตัว อันนี้ผมเก็บจากภารกิจ บูย่าพานนะ เก็บให้ได้เยอะๆ ภายใน1เดือนนี่ จะเอาตัวนี้ถาวรนะครับ สกา นี่ก็อยากจะเปิดลุ้นเหมือนกัน อันนี้ damage 1กับแม่นยำ อันนี้เจาะเกาะ นะครับ ฟาร์มัส อันนี้ ผมเปิดกล่องเดียวแล้วได้ถาวรเลยนะครับ XM8 ตัวนี้นะครับ damage 2ระยะ1ขนาดไม่ได้บวกลั่นยังยิงคนเจ็บนะ นี่แหละ AN ก็มีอยู่ skin เดียวก็คือ ตัวนี้นะผมแลกมา พลาสมามีอยู่2 skin ผมจะใช้พลาสมา skin นี้แต่เอา stat นี้มาใส่แทนนะครับ อาร์คเหรอ เจาะเกาะกับ reload นะครับ พาราฟอล เหรอ ลั่น1แม่น2นะครับ อันนี้ลั่น1เหมือนกัน อันนี้ ระยะกับ magazine อันนี้ แม่นยำกับเจาะเกราะผมใช้อัตราลั่นมากกว่านะครับ ส่วน Kingfisher มีอยู่ skin เดียว G36 อันนี้ผมไปเก็บมาจาก ค่าความชำนาญนะ บวก damage กับ reload นะครับ SK ก็มีอยู่ skin เดียว ไอ้นี่4 skin แต่ใช้สีม่วง แต่เอา stat สีเหลืองมาใส่นะครับ Woodpecker ก็ใช้สีชมพูแหละเหมือนเดิม AC80 นะครับ magazine เหมือนกันเลย มันต่างกับไอตัวนี้ ตัวนี้บอก magazine มาถึง2เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ จะเก็บสะสมเปอร์เซ็นต์ให้ได้ถาวรเยอะๆ100 นัดก็อัตราลั่น1นะครับ ตัวนี้ M60 ใช้สีทองแต่เอา stat สี ฟ้ามาใส่นะครับ ครอดก็มีอยู่ตัวเดียวนี่แหละ UMP ใช้ตัวนี้ เป็นหลักนะครับ MP5 ใช้เป็นตัวนี้เลย อัตรายิงนะ อัตราลั่นนะครับ VS ก็มีอยู่ skin เดียว MP40 damage 2นะครับ ตัวนี้ P90 ตัวนี้นะ แต่เอา stat ลั่น1มาใส่ ทอมสันก็มีอยู่ระยะ2เหมือนกันนะครับ คลิกคู่ก็เหมือนเดิม แม็ก10ก็ใช้ตัวนี้ เหมือนเดิมนะครับ ลูกซองก็ใช้ซองกระโหลกส้มนะครับ สเปซก็ใช้ตัวนี้แต่เอา stat นี้มาใส่ ซองควงก็ตัวนี้นะครับ แม็ก7ก็ตัวนี้ ซองชาร์จก็ไม่ค่อยได้จับ snipe พวกนี้ก็เหมือนเดิมหมดเลย เพราะ snipe ผมไม่ค่อยได้จับเหมือนกัน ปืนพกอย่าง Desert Eagle ตัวนี้ Glock 18ก็เหมือนเดิม อันนี้ ได้มาใช้ชั่วคราวนะครับ ซองสั้น M500 ก็ตามนี้ นี่ก็ตามเคย นี่ก็ตามเคยเหมือนกัน อันนี้ก็ เหมือนเดิม กระทะก็ มีดอันนี้ได้มานะ ฉะนั้นผมจะถือมีดนี้หน้าล็อบบี้ไว้ดีกว่า ไม้เบสบอลก็ นี่แหละคาตานะก็นี่แหละ หมัดไม่มีระเบิด อุ้ย18 skin ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลย ไอวอลก็มีอยู่10 skin ใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ จะไปดู แต้มปืนกันนะ แต้มเยอะสุดคือโทก้อนนะครับ เยอะที่สุดก็คือโทก้อน 683 แต้ม นะครับ แรง ใหญ่จะอยู่ที่แรงไดมอนด์1นะครับ ส่วนแรง ฮีโรอิกส่วนแรง 4v4 ก็38 ดาว นะครับเหลืออีก11 ดาวผมก็จะขึ้น Master แล้วนะครับถ้าผมขึ้น Master ได้นี่คือ เป็นการทำลายประวัติการเลยก็ว่าได้นะครับ จะเป็นครั้งแรกในชีวิตผมด้วยดูซิว่า คิดว่าผมจะได้ขึ้น rank Master หรือเปล่า rank 4v4 มาลุ้นกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับใน ID ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ